สวัสดีครับ มาพบกับวิชาอาเซียนศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ ในเรื่องของ เพื่อนบ้านอาเซียนนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของอาหารนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติในแต่ละชาตินะครับ ก็เพราะว่าแหล่งที่มาของวัตถุดิบนั้นมีความแตกต่างกันนะครับ รวมไปในเรื่องของเครื่องดนตรีนะครับ เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า นักเรียนรู้จักเครื่องดนตรีประเภทใดบ้างนะครับ โดยเฉพาะเครื่องดนตรีประจำชาติของไทยคือ ซอสามสายครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยในซอสามสายนะครับ เรามาคุยในเรื่องของอาหารและเครื่องดนตรีของประเทศมาเลเซียและเมียนมาครับ ประเทศแรกนะครับที่เราจะมาศึกษากันก็จะเป็นประเทศมาเลเซียนะครับ ด้านหลังจะเป็นตึก เปโตรนัสนะครับเป็นตึกที่มีการบริหารเกี่ยวในเรื่องของน้ำมันนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ชื่อที่เป็นทางการนะครับสหพันธรัฐมาเลเซียนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ประเทศนะครับที่ตั้งอยู่ใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ มีพื้นที่อยู่2ที่นะครับ แบ่ง2ที่ก็คือพื้นที่แรกนะครับ จะติดกับประเทศไทย และพื้นที่ที่2นะครับ อยู่ในหมู่เกาะบอร์เนียวนะครับ ตรงนี้ถ้าในส่วนของหมู่เกาะบอร์เนียวนะครับ นักเรียนจะได้เห็นว่าจะมี3ประเทศนะครับที่อยู่ใน หมู่เกาะนี้คืออินโดนีเซียนะครับ แล้วก็มาเลเซียแล้วก็บรูไนดารุสลามนะครับและในส่วนที่ติดประเทศไทยนะครับ ก็จะติดประเทศไทยทางด้านตอนเหนือ แล้วก็ด้านตอนล่างติดกับสิงคโปร์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ ก็มีการใช้ทะเลร่วมกันในส่วนตรงนี้นะครับ โดยเมืองหลวงนะครับ ก็คล้ายๆกับประเทศไทยนะครับ ก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนตรงนี้ กัวลาลัมเปอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน กัวลาลัมเปอร์ก็ เป็นภาษายาวีนะครับ ตรงนี้เป็นเมืองหลวงก็ ของมาเลเซียที่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละครับ ตรงนี้ แล้วก็ภายในมาเลเซียนะครับก็จะมีกัวลาลัมเปอร์นี่แหละจะมีตัวย่ออยู่นะครับว่า KL นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมืองแห่งเศรษฐกิจเลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่าทรัพยากรหลักเป็นน้ำมัน ซึ่งทั่วโลกนั้นต้องการอย่างมากเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของมาเลเซียไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับ ว่าตึกแห่งนี้แหละครับเป็นตึกที่ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีความสวยงามอีกตึกหนึ่งนะครับ ของกัวลาลัมเปอร์นะครับ อาคารเปโตรนัสทาวเวอร์นะครับ ถือว่าเป็นอาคารแฝดที่สูงที่สุดในมาเลเซียนะครับ และยังเป็นตึกสำนักงานของเปโตรนัสนั่นเองนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นบริษัทน้ำมันของประเทศมาเลเซียนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่อยู่ตั้งอยู่โดดเด่นมากเลยนะครับ อยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ตรงนี้ถ้าใครได้ไปเที่ยวนะครับ ก็ส่วนมากก็จะมาถ่ายรูปกันในบริเวณนี้แหละครับ ตรงนี้ เรามาดูเครื่องดนตรีกันบ้างนะครับในอาเซียนนะครับ ตรงนี้ เรอบับนะครับเรอบับเป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองนะครับของชาวมาเลนะครับ ตรงนี้ถ้าเห็นรูปลักษณะคล้ายๆกับกีตาร์บ้านเรานะครับ ตรงนี้มี3สายนะครับ ตรงนี้ส่วนโค้งก็มีการ ทำมาจากไม้ขนุนนะครับอาจจะเป็นมงคลด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นในบ้านของเราใช่ไหมครับ ขนุนก็ช่วยหนุนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ด้านหน้าเปิดด้วยแผ่นนะครับกระเพาะด้านในของวัวนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นหนังนั่นแหละครับทำให้เกิดเสียงนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ดีดนะครับในงานสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ ในงานพื้นบ้านต่างๆ ก็ก่อให้เกิดความบันเทิงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของเครื่องดนตรีครับในแต่ละประเทศ อาหารกันบ้างครับนาซีโรมักนะครับ พอเห็นอาหารแล้ว รู้สึกหิวขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ลักษณะเป็นอาหารที่มีการทานกับเครื่องเคียงนะครับ เครื่องเคียงก็จะมีถ้าเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นในเรื่องของไข่ต้มใช่ไหมครับ มีปลากรอบ มีถั่วธัญพืชต่างๆ มีแตงกวานะครับ มีน้ำจิ้มอาจารย์ลักษณะนี้ก็กินข้าวแล้วคลุกไปนะครับ มีอะไรบ้างต้องมาชมกันนะครับ ก็คือ มีปลาร้าทอดด้วยนะครับ ถั่วลิสงอบนะครับ ไข่ต้มนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีซอสคล้ายๆกับน้ำพริกบ้านเรานี่แหละครับ มีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะเผ็ดนะครับ ทานคู่กับไข่ทอดนะครับร้อนๆเลยนะครับ ตรงนี้ผักบุ้งผัดนะครับ แล้วก็อาจจะมีหมึกผัดพริกก็ได้นะครับ ตรงนี้หอยแครงกินกับอาจาดนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของแกงเนื้อนะครับ แกงเนื้ออาจจะเป็นปอดวัวก็ได้นะครับ เพราะว่า ชาวมุสลิมชอบทานนะครับ ตรงนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า นักเรียนถ้าไปทานนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่ามีรสชาติเผ็ดครับ ถ้าใครชอบทานเผ็ดนะครับ แนะนำนี่เลยครับ เมนูนาซีโรมักนะครับ เห็นแล้วน่าทานมากเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับในส่วนของภาษานะครับ เป็นภาษามาเลนะครับบางท่านก็เรียกภาษาเก่าแก่ก็คือภาษามาลายูนั่นเองนะครับ แต่ในบางครั้งรัฐบาลก็ออกมาเรียกภาษาราชการว่าภาษามาเลหรือภาษามาเลเซียนะครับ ทางด้านซ้ายมือคุณปิงก็จะเป็น ตัวอักษรภาษามาเลหรือภาษามาลายูครับตรงนี้ สกุลเงินนะครับ อันนี้เราจะบอกทุกครั้งเลยนะครับ สกุลเงินก็คือริงกิตนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนในปีพุทธศักราช 2561 นะครับ ตรงนี้ก็คือ 1 ริงกิตเท่ากับ 8 บาทกว่าๆนะครับ 8 บาทจุด3310 นะครับ ตรงนี้ ก็มีการเทียบอัตรานะครับ ตรงนี้ริงกิตนะครับ อย่าลืมนะครับ ออกข้อสอบบ่อยมากเลย ตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนมีโอกาสไปเที่ยวที่ ประเทศจุดๆๆๆควรจะใช้เงินสกุลใด นะครับ ต่อมาครับเครื่องแต่งกายนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนะครับ เพราะว่าโดยดั้งเดิมนะครับ เป็นนับถือศาสนาในเรื่องของอิสลามนะครับ แน่นอนการแต่งกายนะครับ ก็ต้องให้มีความเหมาะสมและสุภาพนะครับ และผู้หญิงผู้ชายด้วยนะครับ ที่โดดเด่นก็จะเป็นหมวกที่คลุมนะครับ ตรงนี้ผู้ชายเรียกเครื่องแต่งกายว่าบาจูมารายูนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องแต่งกายก็มีหมวกนะครับ แขนยาวนะครับ ตรงนี้มีการนุ่งสโลงกางเกงขายาวทับไปด้วยนะครับ ตรงนี้ รวมไปถึงในเรื่องของสุภาพสตรีครับ มีที่คลุมผมด้วยนะครับ ตรงนี้บางโอกาสแล้วก็ ผู้หญิงจะเรียกว่าบาจูกุลูนะครับ ก็เป็นแขนยาวคล้ายๆกับบรูไนดารุสลามนะครับ ที่เราได้เรียนมาหรือว่าอินโดนีเซียนะครับ ตรงนี้เพราะว่านับถือในเรื่องของศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรานั่นเอง อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยครับ เรามาดูเนื้อที่นะครับ เพราะว่าเมียนมาก็มีเนื้อที่ใกล้เคียงกับเรามากนะครับ บางอย่างวัฒนธรรมก็มีความใกล้เคียงนะครับ ตรงนี้เมียนมาหรือเราเรียกว่าพม่านะครับ ตรงนี้หรือเราเรียกว่าสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า หรือสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมานั่นเองนะครับ ก็เป็นรัฐเอกรัฐก็คือไม่ตกเป็นเมืองขึ้นแล้วนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็มีติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเดียบังคลาเทศนะครับบังคลาเทศก็ถ้านักเรียนพูดถึงในเรื่องของ เขาเรียกว่าประชากรเชื้อสายโรฮิงญานะครับ โรฮิงญาก็นั่นแหละครับเป็นเชื้อสายบังคลาเทศกับพม่านะครับ ตรงนี้บริเวณรัฐยะไข่นั่นเองนะครับก็เป็นพรมแดนนะครับ ตรงนี้ก็บางส่วนนะครับ ติดกับทะเล อันดามันนั่นเองนะครับ ก็มีอาชีพประมงทางด้านฝั่งอันดามันด้วยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับประเทศที่ไม่ติดทะเล อันนี้ออกสอบบ่อยมากก็คือประเทศลาวนะครับ เป็นล็อกแลนด์ไม่ติดนะ เมืองหลวงนะครับ มีการย้ายขึ้นมานะครับ เพื่อพัฒนานะครับ แล้วก็ขยายให้เกิด ความเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับ จากเดิมก็เป็นย่างกุ้งนะครับ ตรงนี้ก็ปัจจุบันคือเนปิดอร์นะครับ เนปิดอร์เป็นเมืองหลวงใหม่นะครับ ของเมียนมาก็ย้ายมาเมื่อปี <coughs> เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ พุทธศักราช 2548 นั่นเอง ตั้งอยู่กลางเมืองระหว่างย่างกุ้งกับมันดาเลย์นะครับ ตรงนี้ก็ห่างไม่ไกลกันมากทางทิศเหนือนะครับ 360 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ก็มีเดินที่ประมาณ 7,000 ตารางกิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลาเดินทางนะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงโดยรวมนะครับ เมืองก็ขยายขึ้นนะครับ สวยงามมาก แล้วก็ สิ่งที่เห็นอยู่นะครับ สีทองเหลืองอร่ามนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่าเขาคืออะไรนะครับ ในส่วนนี้ <coughs> เจดีย์ชเวดากอนะครับ ก็เป็นที่สักการะของ ประชาชนชาวพม่าเองนะครับ เพราะว่าก็เป็นสิ่ง ขออธิษฐานนะครับ ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่ต่างๆนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นที่ประดิษฐานของ เส้นผมพระเจ้าพระเกศานี่แหละครับแปดเส้นของพระเจ้า แล้วก็สมัยก่อนก็ไม่สูงมากครับ28 ฟุตนะครับ ตรงนี้สูงจากพื้น แต่มาก็ชาวเมียนมาเองนะครับ ก็ได้ร่วมการบริจาคแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับ ก็ปัจจุบันครับก็เพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้เพิ่มมา326 ฟุตนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มฐานให้กว้างขึ้นนะครับ 1,355 ฟุตนะครับ ตรงนี้ แล้วจะเห็นได้ว่า ความเหลืองอร่ามตรงนี้ นั่นคือทองคำ ซึ่งมีน้ำหนัก 1,100 กิโลกรัมนะครับ ในการห่อหุ้มชเวดากรนี้ไว้นะครับ ตรงนี้จึงเกิดความสวยงามนะครับ เมื่อมีแสงไฟนั้นเข้าไปกระทบนะครับ ตรงนี้ ถ้านักเรียนมีโอกาสนะครับ ก็เข้าไปสัมผัสความสวยงามตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ เนปิดอว์นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา สกุลเงินครับใช้จัดหรือจัดก็ได้นะครับ ตรงนี้จัดหรือจัดนะครับในการใช้สกุลเงินตรงนี้นะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ให้นักเรียนนั้น ได้เข้ามาลองใช้ดูนะครับ ตรงนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับ อย่าลืมนะครับจัดนะครับ อาหารนะครับราเผ็ดนะครับก็มีความเป็นกลิ่นอายของคำว่าเมี่ยงคำบ้านเรามากเลยนะครับ ก็มีเครื่องเคียงนะครับราเผ็ดนะครับ ก็เป็นอาหารยอดนิยมเลยของชาวเมียนมานะครับ ก็มีการชาหมักนะครับ ตรงนี้ทานกับกระเทียมเจียวนะครับ หอมมากเลยนะครับ ตรงนี้ถั่วลักษณะต่างๆธัญพืช งาคั่วกุ้งแห้งนะครับ โอ้ขิงข่ามะพร้าวนะครับ ในการคั่วตรงนี้ต้องบอกไว้เลยว่ารสชาตินี้น่าจะอร่อยน่าดูนะครับสำหรับคนที่ชอบทานผักนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นเมนูขาดไม่ได้เลยนะครับ ในโอกาสพิธีต่างๆชาวเมียนมาก็นิยมที่จะทำอาราเผ็ดตรงนี้เอามาให้แขกในงานนั้นได้รับประทานกันครับ น่าทานใช่ไหมครับ ตรงนี้ เครื่องดนตรีครับซอเกาะนะครับซอเกาะก็จะคล้ายๆพิณนะครับ พิณของชาว ของฝรั่งนะครับ ตรงนี้พิณซอเกาะนะครับ ก็คือเป็นเครื่องดนตรีหนึ่งนะเครื่องดนตรีโบราณเลยครับ มีลักษณะเป็นโค้งคล้ายๆคันธนูเลยครับ ตรงนี้มีการยกนะครับยกให้เป็นเครื่องดนตรีที่ พม่าเนี่ยมีความโดดเด่นและสวยงามมากและมีความเก่าแก่มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบลักษณะคล้ายๆกับพิณฝรั่งชนิดเดียวนะครับ ที่ยังคงหลงเหลือไว้ในทวีปเอเชียนะครับ ก็เป็นคล้ายๆพิณเลยนะครับ แล้วก็ดีดให้เกิดเสียงนั่นเองเครื่องดนตรีในการใช้ในการดีดนะครับ ชุดประจำชาตินะครับรองยีนะครับรองยีก็เป็นเครื่องแต่งกายนะครับ ผู้ชายจะมีลักษณะแขนยาวนะครับ มีการนุ่งสโลงนะครับ ตรงนี้แล้วก็ เขาเรียกว่ากาบองนะครับ กาบองก็จะเป็น หมวกที่เป็นผ้ารัดศีรษะนะครับ ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเช่นเดียวกันนะครับ แขนยาวนะครับ แล้วก็มีกระดุมด้านหน้าเรียกว่ายินซีนะครับด้านหน้านะแต่ถ้ามีด้านข้างเนี่ยก็ว่ายินบอลนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีผ้าคลุมไหล่ ให้เกิดความสวยงามนะครับ ในการเดินแล้วก็สุภาพเรียบร้อยนะครับผู้ชายก็จะเห็นได้บ่อยๆในหนังหลายๆเรื่องนะครับ ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ของไทยเองนะครับ การแต่งกายในลักษณะนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของอาหารนะครับ2ประเทศแล้วก็เครื่องดนตรี2ประเทศนะครับ ตรงนี้ครูปินขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ